สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีจ้า มามาต่อ อี พี หนึ่ง <laughs> อี พี หนึ่งของอ่า เอฟ ซี มาเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี มาเที่ยวหาน้องตุ๊กอยู่ซำเหนือเนาะมื้อนี้น้องตุ๊กก็เลยสิมาเฮ็ดอาหารแลงหรือว่าข้าวแลงสู่อ่า พี เอฟ ซี ที่มาแต่ฝั่งไทยเนาะทุกคน หรือว่าพี่น้องอ่า เอฟ ซี ทาง YouTube ที่แบบว่าติดต่อหาน้องตุ๊กมามาเที่ยวบ้านน้องตุ๊กแล้วก็มื้อนี้น้องตุ๊กก็เลย เป็นโอกาสดีสิมาเฮ็ดอาหารต้อนรับ แต่จะเป็นการเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆแต่บ่ได้เฮ็ดแบบ บ้านๆของน้องตุ๊กก็คือคล้ายคือกับน้องตุ๊กที่กินทุกมื้อหั้นแหละทุกคน มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดซุปผัก มาฮอดซำเหนือแล้วต้องกินซุปผักกินแกงหน่อขมเด้อทุกคน มื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดซุปผักเอ่อเซอหน่อขมหรือว่าซุปหน่อขมเซอผักนั่นเองเนาะทุกคน แต่จะบ่คือค่ะซุปหน่อซุปเอ่อซุปหน่อคือไทยเวียงเด้อทุกคนเด้อไทยเวียงจันทน์อันนี้ก็คือเป็นซุปผักของไทยซำเหนือ หรือว่าซุปหน่อของอ่าคนซำเหนือเลยเนาะทุกคนเนาะก็จะมีเซอหน่อขม เซอผักกาด เซอดอกปีบเนาะทุกคนก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเนาะทุกคนก็ก็จะมีเฮ็ดแกงจืดเนาะเดี๋ยวขั้นแรกเราสิไปนึ่งข้าวก่อนไต่ไฟก่อนเนาะขั้นแรก อ่ามันก็ยังบ่มืดดอกทุกคนแต่ว่ามันเราถ่ายคลิปเราจะได้แสงหลายๆ <laughs> อยากได้แสงหลายๆ เดี๋ยวสิมาดังไฟนึ่งข้าวก่อนเนาะทุกคนก็แม่พุดมาข้าวไปเฮ็ดเรียบร้อย แล้วก็ซื้อผักมาแล้ว มื้อสวยนี่ว่าจะเฮ็ดข้าวท่าเพิ่นแหละแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นมาเอ่อเพิ่นหากะมาฮอดบางอ่าสี่โมงเนาะทุกคนเนาะบางสี่โมงสี่โมงแลงฮู้ขี่รถออกเที่ยวห้าโมงก็เกือบฮอดอันบ้านน้องตุ๊กก็ห้าโมงอีกเนาะทุกคนเนาะคือขี่รถเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแท้ๆของแท้เด้อทุกคน <laughs> ของแท้ถ้าบ่ตั้งใจมาซำเหนือนี่ก็คือมาบ่ฮอดเด้อทุกคนเด้อนี่อันนี้คือหน่อขม แล้วก็ดอกปีบ แล้วก็ผักกาดเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดซุปผักกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กเอาอัน เอาหลัวมาดังไฟก่อน หลัวเหลือฟืนเนาะมาดังไฟก่อนเนาะทุกคน มาดังไฟหนึ่งเข่าแล้วเราก็แต่งกินไปพร้อมเลยเนาะทุกคนเนาะ โอ้ยดีเจอเด้ที่แบบว่าเพิ่นขี่รถเมล์มามาฮอดเนาะทุกคนเนาะ บ่อีหลีคือบ่มาฮอดอีหลีได้ทุกคนถ้าบ่ตั้งใจมานี่ก็คือบ่มา ฮอดซำเหนือได้ทุกคน เพราะซำเหนือนี่มันไกลไกลทางก็บ่ค่อยดีเด้อทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ มีมียนต์มีอันนั้นเนาะถ้าว่า เอฟ ซี บางฐานหักอยากมาซำเหนือแต่ว่า บ่อยากขี่รถทัวร์แต่สามารถขี่เครื่องบินมาได้เด้อทุกคนเด้อสนามบินก็สนามบินเมอสนามบินหนองค้างเนาะสนามบินดีอยู่ ก็ถ้าเลือกได้คือน้องตุ๊กนี่อ่าถ้าว่าน้องตุ๊กมีรายได้แล้วก็สามารถเลือกได้ การเดินทางก็จะขี่ยนต์เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันเหิงเหิงขี่รถนะ ขี่รถเมล์มันคือแบบเหิงอีหลีเหิงหวดหรือว่านานหวดเนาะทุกคนเนาะ สุดยอดของสุดยอดคือแบบ โอ้ยขี่รถจนเมื่อยนั่งก็เมื่อยนอนก็เมื่อยก็ยังบ่ฮอดเนาะทุกคนเนาะเสียเวลาอยู่โดนอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงเนาะทุกคนเนาะ เอฟ ซี เอ่อ พี พี เอฟ ซี คนนี้ก็คือแบบเพิ่นใจสู้ขนาดเนาะขี่รถตั้งยี่สิบชั่วโมงไหนมาฮอดซำเหนืออู้สุดยอด นับถือน่านับถือมาก เดี๋ยวน้องตุ๊กเอาฟืนไปดังไฟก่อนเนาะทุกคน มาแล้ว
ไปเบิ่งโทรเฮ็ดคืน จะลงไปหัวเท่าเฉยไหม คนถามคุณแม่ ปานว่าอัน ปานว่าตะนูตกน้ำไปหายอันกองน้ำมาเช้าน่ะ ความว่าอื่นน่ะ
สมผัก
ลงผักก็ ปานว่าตะนูตกน้ำ
นึ่งข้าวก่อนเนาะทุกคน
เยอะอดหนวดเยอะ แต่ไปกินปลาโต
ต้มนอทุกคน เฮ็ดซุปผักเฮ็ดซุปนอ จังหน่อยเดี๋ยวไปหับอัน พี่เขามากินข้าวด้วยเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนอันนี้คือดอกปีบเด้อ กาสลองซองปีบนะทุกคนอันนี้นะ มันจะมีรสชาติขมๆแซ่บๆ จะเม็ดเลยเนาะ แม่ตั้มเด้อ
ตับพริก
อ๋อ แม่ตั้มเครื่องเพื่อซุปผักคือเนาะ บ่มีมะเอื้อเถอะบ่
ว่า พวกขึ้นในแกะที่โคตร
โอ้ผักเอ๋อะ ซุปเอเฟล
เออเออ
กินผักกันเนาะปันตรงนู้น
เป็นเจ็ดปีเหมือนกันกินเอปันใดๆแล้วบ่
ดิ เป็นหวันเนอร์บ่
จังว่าลืมนะว่าเป็น ต้มสลิง
นั่นละหวันเนอร์
หางมันหลางสักก่อนจึง ตามซื้อ หมกไข่มันก่อนเนาะ ตายที่หน้าบ้านบ่
บ่เฮ้แม่ตายเมื่อกี้ดู
บ่ตายที่บ่ฮือ หมูมันอื่นจะทุก
โอ้โห ทุกคน นี่ซุปผักของเฮาเด้อ
ความเอ
ความเอ
ปานนั้นเขา
ป้าแม่นุ่งเสื้อสีเขียวนี่แห้งมืดไป
ปานนั้นเขาเอาเอยังเอาออกซะเบิด
ซื้อผักแล้วเขาแถมเฮอเอพูด
ก็ยัง
บ่เอาบ่เอา
ก็ยังเอาออก <laughs> ปานนี้มากก็ยังเอ
อืมอันนี้คือหมอแกงจืดเนาะ ส่วนนี้คือหนึ่งข้าวจ้าหนึ่งข้าวไก่หน่อยซูเอฟซีกินเจ้า หอมหอมแซ่บแซ่บ ผู้ใดอยากละมาเด้อ <laughs> ผู้ใดอยากละมาเด้อมากินน้ำหลังตุกเด้อ ฮะแม่พุดลงมือซุปเลย
โอ้
ทุกคนซุปสะขิงเดี๋ยวแม่พุดตำมาแล้วมีขิงกับกระเทียม เกลือแป้งนัวมะเขือเนาะเผ็ดแห้งหรือว่าเผ็ดป่น แบบนี้ง่ายๆแล้วก็เจอ หอมลาบ แล้วก็หอมปอมแถมมีเบอร์ผักเทียมหมูแซ่บนี่มันงาโอ้ยค่ะ ดูเจอกันไหนมาต้องงา
ซื้อก็ได้ โอ้ยหวน ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง โซโบ มันคายเกลือมันคายเกลือคายแป้งนัว
เป็นอะไร
ยังจางเกลือจางแป้งนัว
แป้งนัว
ตึมมือ
ปลากินนัวเจ้าเกลือ
อืม
เธอมันแสบเธอหูไป
แสบให้มันแสบให้มันหูไป
บ่แสบมันหูไป
ผมอ่อนขนาด เสือดอกปีบเสือดอกปีบมันป้ม
จะแซ่บโอ อาหารไทยเหนือแบบนี้แหละทุกคนซุปผัก แล้วก็
เอาซีมช่วย
อืม
สอบแล้วบ่
เสือมือเด้อทุกคนเด้อบานๆล้างมือแล้วแหละ อืม เผ็ดๆลูกอ่ะ
ไม่เฮ็ด
อืม
แม่เฮ็ดได้แล้วแม่เจ็บลิ้น
โอเคสำนั่นแหละแหละอ่ะเอาหอมเซอ
หอมซิ หอมไม่หวานซะเลยเนาะ
บ้านหรือซอยอ่ะซอยหอมปลอมเสร็จแล้ว
หวาน
แซ่บทุกคน
ซอยหอมโป่งก่อน
<sighs> สุดยอด มากินเด้อมันออกรสชาติขมๆหน่อยนึงเนาะ มันมีดอกปี๊บ
ล้างเปลือกผักนี้
ทุกคนน้องตุ๊กขาหมูซู เอฟ ซี กินดอกนี่นะ <laughs> ต้มหมู <laughs> ต้มสินหมูเฮ็ดแกงจืด ไปซื้ออยู่ตลาด <laughs> ไปเบิ่งเขาเด้อเด้อ ให้ได้เสิร์ฟแป้งนัวกับพริกไทย
อืม
ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกำลังออกไปฮับเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มื้อนี้กินข้าวก็คือจะมีอ่าน้องตุ๊กกับอัน แม่พุธแล้วก็ พี เอฟ ซี เนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นอันชื่อเพิ่นในเฟซหั้นน่ะน้องตุ๊กอ่านบ่ออกเนาะ <laughs> อ่ามันมันมันมีอ่ะจะบอกจังไดมันมีตัวควบคือกับอ่านภาษาไทยอะนะ น้องตุ๊กก็เลยอ่านบ่ออกเดี๋ยวน้องตุ๊กจะถามเพิ่นเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นมาก่อนเพราะว่าแชทนำกันอยู่แต่ว่า บ่บ่ได้ถามชื่อนะ เพราะว่าน่าจะเอิ้นปานีบ่ เพราะมันมีตัวขวบตัวพยัญชนะขวบเนาะน้องตุ๊กน้องตุ๊กอ่านบ่ออก <laughs> เดี๋ยวจะถามเพิ่นเนาะทุกคนอ่าเพิ่นพักอยู่บ้านพักกับ ไกลๆกับหน่วยแก้วเนาะทุกคนเนาะเกิดกับหน่วยแก้วเกิดกับหน่วยแก้วราคาบ้านห้องพักกันก็คืออ่าแสนซาวเนาะแสนซาวก็คือสองร้อยบาท สองร้อยบาทเด้อทุกคน แล้วก็มันก็จะมีแต่ราคาสองร้อยบาทจนถึงสามสี่ร้อยพุ่นละเนาะทุกคน เดี๋ยวเออก็มาแถวหน่วยแก้วนี่แล้วก็แวะน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะไปหอนแล้วน้องตุ๊กอาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อเดี๋ยวจะถ่ายตอนกลับมาเนาะ ตอนอยู่เฮือนเลยเนาะทุกคน นี่สวยนะ <laughs> อันนี้คือหน่วยแก้วสัญลักษณ์ของเมืองชำเหนือ แล้วก็ปีนี้เป็นปีมังกรเนาะเพิ่นก็ แล้วก็มีบ่อนนั่นนั่งลิ้นกินทั้งนั้นเนาะทุกคน ทั้งฝากน้ำซ้ำ ทุกคนมาถึงแล้วนะชำเหนือ
มาถึงซำเหนือแล้วนะ มายามเด้อ
ขี่รถตั้งเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสองวันสองคืน
สองวันสองคืน
ลุ้น
ถึงชำเหนือ
ลุ้น ลุ้นแทบขาดใจเลยซ้ายเหวขวาเหวลุ้นคนขับ กินกินเฝอมาตลอดทางเลย
เออคิดว่าเป็นแต่น้องตุ๊กผู้เดียวเลยว่าขี่รถมาแล้วเกือบถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง มาค่ะทุกคนกินข้าวค่ะ
ไปไหนมาคะเนี่ยแม่
กินค่ะปลาสุทู
โอ้เขาเรียกอะไรนะ
ถู
ทู
ขอเรียกทู
ตะเกียบ
ตะเกียบ
เอาโอเค
ตะเกียบ ซุปผัก มาเด้อกินข้าวเด้อซุปผักซุปหน่อขมกับแกงจืดเนาะ
เรียกใคร
เรียกทุกๆคน <laughs> นะพี่เนาะลองชิมพี่
แต่แต่แต่ทางไกลแล้วเรียกแบบนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
นั่งกินแก้วเรียกลอยๆไม่ได้นะ
เป็นอะไรเรียกลอยๆไม่ได้ ไม่พูดเทศอันนี้
อะไร
ซุปซุปนอเนี่ย
ซุปซุปหน่อ
อืมแม่พูดทำ
ไม่พูดทำ
อ๋อแม่พุทธทำเหรอ
อืม
ได้ยินว่าแม่พุทธเอ๊ะอะไรอะไรเผ็ดอะไร <laughs> ไม่ใช่แม่แม่พุทธเห็ดเฮ็ดคือแม่พุทธทำ
ใช่ใช่ไม่พูดเทศ
<laughs> พูดไวฟัง <laughs> ฟังไม่ทัน
กินเด้อ
กิน
ไม่ข่าว
กินข้าวกันหน่อยสำเนื้อ
ลองชิมดู
ข้าวซำข้าวซำเหนือเรียกข้าวไก่น้อย
ใช่
พันมันใช่ไหม
ใช่พันข้าวพัน
ทำนะ
อืม
ข้าวไก่น้อย
ไม่ได้กินข้าวมาสองวันละ
อ๋อ
กินแต่เส้น
โอ๊ย กินเส้นตลอดทาง
อืมครับ อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย
เป็นยังไงเดินทางมาเหนื่อยไหม
ชอบกิน ไม่เหนื่อยนะสนุก เหนื่อยแบบไม่เหนื่อยอ่ะ
โอ
พี่ว่าเหนื่อยแบบไม่
้ ขี่รถ
ได้อรรถรสมากเลย
ชอบใช่ไหม
ตั้งแต่ออกจากเวียงมาถนนก็ดีดีมาเรื่อยๆพอสักพักหนึ่ง เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเขาเรียกเป็นขุมเนี่ย
ใช่
เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเออเป็นซีเมนต์เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นซีเมนต์เออพี่ก็เริ่มเข้าใจเราพี่คุยกับคนข้างๆ เข้าใจแล้วเนี่ยเขาแจกถุงพลาสติกมาทำไม
<laughs>
เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> เพราะมันเป็นหลุม อืม เขาเขาลงตรงหลักสิบสิบหกก่อนถึงน้ำเนินอ่ะเขาเป็นชนเขาบอกว่าเขานับถือผีอะไรอะเขาฝังเป็นคริสต์
อ๋อ อ๋อคริสเตียน
อืมเขาลัทธิผีแต่เขาไม่ได้บอกว่าคริสต์นะแต่เขาบอกว่า ถามมีโบสถ์ไหมเขาบอกว่ามี
เหมือนเหมือนเหมือนชนเผ่ายาวขนาดแบบ
อืม
ชนเผ่ายาวชนเผ่า
เขาอยู่ตรงตีนทางเลยอ่ะ
อืมชน
แคมทางอ่ะ
ชนเผ่าอิวอิวเมียนฮะ เกมยอนน้ำเนิน อันนั้นตีลักสิบหกอันนั้นตี
นี่นี่ไม่เหมือนไม่เหมือนแม่กับลูกนะเหมือนพี่กับน้องนะ
ใครสวยกว่าใคร
อืม ซ้ำกัน
<laughs> อย่าว่าแม่สำกันนะเขาไม่อยากเท่า <laughs> แม่งามก่อนเนาะ
อืมอ่ะต้นต้นแบบนะ ต้นแบบต้นแบบสวยก็
<laughs> แม่พี่
เออลูกแบบเออพิมพ์ออกมามันก็สวย
เอากินข้าวกันเด้อ
อันนี้อันนี้เรียกอะไรซุปซุป
แกงจืด
แกงจืด เต้าหู้
ใช่ ลูกลอก
อ๋อ เหมือนกันเลยเหมือนเมืองไทย
เหมือนเมืองไทยป่ะ
ลูกลอกอืม
อืม